Hello everyone, welcome back to English Online Lesson for Grade 4 with Teacher Benjawan Ngao Thong. This is the second time we have online lessons. I hope everyone enjoy learning and do all activity that I gave you before. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนขอต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กับคุณครูเบญจวรรณเงาทองนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะ ที่เรามาพบกันเป็น EP ที่ 2 แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ EP ที่ 1 เราเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่อง Farm Animals นะคะ นักเรียนได้ไปเรียนรู้และได้รู้คำศัพท์ไปแล้วนะคะทำการบ้านส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เป็น EP ที่ 2 นะคะ เราจะมาเรียนอะไรกันนะคะ มาดูนะคะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะคะ ยังอยู่ในเรื่องของ Theme Visiting the Farm นะคะ ก็คือการไปเที่ยวเยี่ยมฟาร์มต่างๆนะคะ แล้วก็วันนี้จุดประสงค์ของการเรียนก็คือ student able to talk about animals and activity in the farm using this, these, that, those นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนการใช้คำศัพท์นะคะ this, these, this, that แล้วก็ those กันนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เตรียมสมุดปากกาไว้พร้อมนะคะ เอาไว้เขียนคำศัพท์หรือประโยคที่เราจะเรียนต่อไปนี้นะคะ ถ้าเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดประโยคเข้าจังหวะไปพร้อมๆกันนะคะ ให้นักเรียนฝึกพูดการใช้คำศัพท์นี้ค่ะ this, these, that แล้วก็ those นะคะ Are you ready? If you ready, let's go. Okay นะคะ Let's sing this, this, that, those นะคะ เราจะพูดให้เป็นจังหวะนะคะ โอเค มาดูประโยคแรกเลยนะคะ ประโยคแรกคืออะไรดูนะคะ These are cats and those are dogs อ่ะนักเรียนพูดตามนะคะ These are cats and those are dogs นักเรียนสังเกตประโยคไปด้วยนะคะ เราดูประโยคไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะไปอธิบายตอนท้ายนะคะว่าคำเหล่านี้เราจะใช้อย่างไรนะคะ นักเรียนสังเกต These are cats and those are dogs นะคะ นี่มีแมวหลายตัว นี่คือแมวหลายตัวนะคะ โน่นก็คือสุนัขหลายตัวนะคะ These are cats. These are cats and those are dogs. Okay, next.
This is a duck and that is a cow. This is a duck and that is a cow นะเน้นใส่จังหวะนะคะ This is a duck and that is a cow นะคะ อันนี้คืออะไรคะ เป็ดหนึ่งตัวแล้วก็นั่นก็คือวัวหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวไปดูไปพร้อมกันเลยนะคะจำสังเกตประโยคให้นะคะว่าเขาใช้ยังไงนะคะ Next, these are mice and those are birds. These are mice and those are birds นะคะ นี่คือหนูหลายตัวนะคะ นั่นคือนกหลายตัวนะคะ Those สังเกตคำว่า these แล้วก็ those นะคะ Next, this is a chick and that is a sheep. This is a chick and that is a sheep นะคะ นี่คือไก่หนึ่งตัว ลูกไก่หนึ่งตัว แล้วก็ลูกแกะนะคะ Next, these are girls and those are boys. These are girls and those are boys. These are girls and those are boys นะ นี่เด็กผู้หญิงหลายคน นั่นเด็กผู้ชายหลายคนนะคะ อ่ะมาดูนะคะ เมื่อกี้เราได้ดูประโยคของการใช้นะคะ this, that, these and those ไปแล้วมาดูว่ามันมีหลักการใช้ยังไง นักเรียนต้องตั้งใจเรียนด้วยนะคะ เพราะว่านักเรียนจะต้องนำคำศัพท์เหล่านี้นะคะ ไปแต่งประโยคเพื่อเป็นการบ้านส่ง teacher นะคะ มาดูนะคะหลักการใช้นะคะ When do we use them? เราจะใช้เมื่อไหร่นะคะ When do we use them? นะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ ถ้ามือชี้มาใกล้ๆ นักเรียนเห็นนะคะ ใกล้ๆ มีแค่หนึ่งเดียวนะคะ This แปลว่าอยู่ใกล้แค่นี้นะคะ This นะคะ this มีแค่หนึ่งเดียวนะคะ แล้วก็ this อยู่ใกล้มี2นะคะ this มีมากกว่า 2 ขึ้นไปนะคะ this นะคะ That, that, that อยู่ตรงนั้นนะคะ มีแค่หนึ่งเดียว That is a pen นั่นคือปากกาอยู่ตรงนั้นนะคะ Those are pen. Those are pen นั่นคือปากกาหลายด้ามใช่ไหมคะ This, these, that, those นะคะ these นะคะ these, these, that, That นะคะเรียนจำว่าอันนี้เป็นคำนามเป็นคำที่ใช้กับคำนามเอกพจน์มีแค่หนึ่งเดียว ต่อไปเป็น this these these those those นะคะมีมากกว่า 1 ขึ้นไปนะคะมาดูนะคะตัวอย่างประโยคนะคะเขาเรียกว่า singular and plural nouns นะ singular and plural nouns นะนักเรียนเรียนไปแล้วนะคะ คุณครูก็เคยสอนมาแล้วเรื่องของ singular หมายถึงคำนามเอกพจน์นะคะแล้วก็ plural noun ก็คือคำนามพหูพจน์นะคะที่มีมากกว่าหนึ่งดูประโยคตัวอย่างนะคะ This dog is happy. This dog is happy. สุนัขตัวนี้นะคะสุนัขตัวนี้มีแค่กี่ตัวคะหนึ่งตัวนะคะ This dog is happy. สุนัขตัวนี้มีความสุขนะคะมาดูประโยคตัวนี้นะคะมีสุนัข How many dogs do you see? How many dogs do you see? One, two, three, four. There are four dogs. There are four dogs. So these dogs are happy. These dogs are happy. นักเรียนสังเกตความต่างระหว่างนะคะ this dog is เห็นไหมคะ is มีแค่ตัวเดียวใช่ไหมคะ is ก็ใช้กับ singular หนึ่งเดียวนะคะ These dogs are happy นะคะ dogs เติม s ด้วยนะคะ are ก็คือมีมากกว่าหนึ่งก็คือใช้กับคำนามพหูพจน์นะคะ are happy ต่อไปนะคะ that that อยู่ที่โน่นนะคะชี้ไปนะคะ that นะคะ That dog is happy. That dog is happy นะคะเขาอะไรคะ dog ตัวนั้นกำลังมีคะสุนัขตัวนั้นมีความสุขนะคะ ต่อไป Those dogs are happy. Those dogs are happy. สุนัขเหล่านั้นมีความสุขนะคะ Those dogs are happy ก็คือนะคะ this is ใช้กับคำนามเอกพจน์ these are นะคะก็คือใช้กับคำนามพหูพจน์ที่มีมากกว่า 1 นะคะ this อยู่จำไหมคะ this อยู่ใกล้ that อยู่ไกลนะคะ this เป็นคำนามเอกพจน์นะคะ this เป็นคำนามเอกพจน์นะเอกพจน์ this ที่อยู่ใกล้นะคะ this อยู่ไกลก็เป็นคำนามเอกพจน์ that อยู่ใกล้เป็นคำนามอะไรคะเอกพจน์ those อยู่ไกลเป็นคำนามพหูพจน์นะคะที่มีมากกว่า 1 นะคะถ้าเรียนไม่ทันนะคะนักเรียนรีวิวแล้วก็ตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจดูทีละประโยคด้วยนะคะมาอ่านประโยคไปพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะ This dog is happy. This dog is happy. These dogs are happy. That dog is happy. These dogs are happy นะคะดูนะคะเราจะใช้เมื่อไหร่นะคะ When do we use them นะคะเขาบอกว่า we use these to talk about singular noun that are close to us นะคะเราใช้ these นะคะ talk พูดถึงสิ่งที่มีหนึ่งเดียวและก็อยู่ close to us ก็คือ close แปลว่าใกล้ใช่ไหมคะอยู่ใกล้เรานะคะยกตัวอย่างประโยค This table is small. This table is small นะคะโต๊ะตัวนี้เล็กจังเลยนะคะโต๊ะตัวนี้เล็กนะคะต่อไป we use these to talk about plural nouns that are close to us. Example, these pens are nice. เราใช้คำว่า these ตรงนี้นะคะ these talk about plural noun คำนามพหูพจน์ plural noun ก็คือคำนามพหูพจน์นะคะสิ่งและเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรา close to us ยกตัวอย่างประโยคก็คือคะ These pens are nice. ปากกาเหล่านี้ดีจังเลยนะคะ These pens are nice นะคะ Next นะคะ we use that to talk about singular noun that are not close to us. We use that to talk about singular nouns that are not close to us. เราใช้คำว่า that นะคะสิ่ง singular หมายถึงแค่หนึ่งเดียวใช่ไหมแต่ไม่ได้อยู่ใกล้เราก็หมายถึงว่าอยู่ไกลเราออกไปนะคะ เราจะใช้คำว่า that นะคะ That is a pen. That is a pen. ปากกา นั่นคือปากกานะคะแล้วมาดูประโยคตัวอย่างค่ะ That cupboard is big. That cupboard is big. ตู้ตัวนั้นใหญ่นะคะตู้ที่อยู่ตรงนั้นนะคะ เป็นตู้ใบใหญ่นะคะ This cupboard is big. ต่อไปนะคะ We use those to talk about plural nouns that are not close to us. We use those to talk about plural noun that are not close to us. Those ก็เป็น plural noun หมายถึงมีมากกว่า 1 ตั้งแต่ 2 3 4 ขึ้นไปนะคะ Those windows are dirty. ยกตัวอย่างนะคะ Those windows are dirty. หน้าต่างเหล่านั้นน่ะทำไมสกปรกจังเลยนะคะ Those windows แล้วคำนามนะคะ ถ้าเป็นพหูพจน์เราก็ต้องเติมอะไรนะคะ s ลงไปด้วยเพื่อให้รู้ว่ามีมากกว่า 1 นะคะ นักเรียนนะคะ ถ้าเรียนไม่เข้าใจหรือไม่ทันนะคะ นักเรียนกลับมาย้อนดูหรือว่าส่งข้อความมาถาม Teacher May ได้นะคะว่าประโยคนี้ this เราใช้ยังไง this นะคะ อันนี้ออกเสียง this this กับ these นะคะ that กับ those นะคะ วันนี้แค่ 4 คำง่ายๆนะคะ นักเรียนจำไปใช้นะคะ this this อยู่ใกล้ that อยู่ไกลนะคะ this อยู่ใกล้ that อยู่ไกลนะคะ แล้วก็ this เป็นคำนามเอกพจน์ this เป็นคำนามเอกพจน์ that เป็นคำนามเอกพจน์ที่อยู่ไกล those เป็นคำนามเอกพจน์ที่อยู่ ไกลนะคะ ให้นักเรียนฝึกจำไว้นะคะ อ้าว มาดูว่าเราจะทำยกตัวอย่างอีกครั้งนะคะ this these that those นะคะ this these that those นะคะ โอเค ทีนี้ homework นะคะ homework นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนแต่งประโยคการใช้นะคะ this that these those ลงในสมุดนะคะ อันนี้นะคะ ให้นักเรียนฝึกแต่งประโยคนะคะ โดยการใช้นะคะคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์ที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ที่เราเรียนไปแล้ว แล้วก็เอาคำศัพท์เหล่านั้นมาแต่งประโยคพร้อมกับให้นักเรียนนะคะ วาดภาพประกอบลงในสมุด อันนี้นะคะให้นักเรียนแต่งประโยคได้ตามอัธยาศัยนะคะให้นักเรียน create ประโยคของตัวเองนะคะนักเรียนจะใช้ this นะคะแล้วก็ทำลูกศรไปนะคะ this that นะคะ this หรือว่า those นะคะ อันที่สองนะคะให้เรียนทำใบงานเรื่องนะคะ this that those and those นะคะเดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ใบงานให้นักเรียนทำนะคะ นักเรียนก็มีการบ้านทั้งในสมุดและใบงานนะคะ ให้นักเรียนทำนะคะ ถ้าไม่เข้าใจหรือมีคำถาม if you have any questions you can ask me anytime นักเรียนสามารถสอบถามคุณครูได้ตลอดเวลานะคะ นักเรียนจะได้รู้หลักการใช้ this that these those นะคะ แล้วนำไปใช้ให้ถูกต้องนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ เราก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะไปฝึกอ่านนะคะคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับ farm animals นะคะ แล้วก็เอามาที่เราเรียนไปใน EP ที่ 1 นะคะ แล้วก็เอามาแต่งประโยคใน EP ที่ 2 นะคะ วันนี้นะคะทุกคนตั้งใจเรียน คุณครูหวังว่าทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ทำการบ้านส่งนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ พบกันใหม่ EP หน้านะคะ Today you have excellent work. See you soon. Thank you. See you next time. Bye bye.